สวัสดีครับสำหรับใครนะครับที่มีอุปกรณ์ ไอ ที อยู่เยอะๆอยู่ที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ออฟฟิศหรือที่บ้านหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับอย่างเช่นโน้ตบุ๊กอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือ Android iPhone iPad Power Bank หูฟังลำโพงบลูทูธหรืออุปกรณ์ใดๆนะครับที่ชาร์จด้วย ยู เอส บี ครับแนะนำให้มีอุปกรณ์ตัวนี้เลยนะครับ คิว เอ หกห้า นะครับจาก dpower เป็นอะแดปเตอร์ที่มีความสามารถพิเศษมากเลยนะครับตัวเดียวชาร์จอุปกรณ์ได้สารพัดเลย ตัวจริงก็จะเป็นแบบนี้ครับพี่แค่ดูรอบๆนะครับสวยมากๆเลยนะครับมีขนาดเล็กนะครับแต่ว่า smart มากๆเลย นี่ หกสิบห้า วัตต์นะครับมีไฟแสดงสถานะด้วยเมื่อชาร์จด่วนนะครับชาร์จ ฟาสชาร์จ เนี่ยตัวนี้จะขึ้นเป็นไฟสีเขียวเลย เขาจะเป็นอะแดปเตอร์แบบสามพอร์ตนะครับ ยู เอส บี Type A นะครับหนึ่งพอร์ตที่รองรับ Quick Charge Fast Charge ในตัวนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Type C อีกสองพอร์ตที่รองรับการชาร์จแบบ Quick Charge แล้วก็ Power Delivery ในตัวนะครับอีกสองพอร์ตเลย นี่ สวยมากเลยนะครับทุกคนขนาดเล็กนิดเดียว พับเก็บได้ด้วยนะครับทำไมอะแดปเตอร์อันนี้มันถึงตัวเล็กขนาดนี้ครับเพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า GaN นะครับทุกคน G A N ตัวนี้ครับ G A N ตัวนี้ก็คือแกลเลียมไนไตรนะครับที่เป็นสารกึ่งตัวนำชนิดหนึ่งที่อยู่ในตัวอุปกรณ์นะครับ ทำให้อุปกรณ์ตัวนี้ทำงานได้ดีขึ้นแต่ตัวของเขาจะเล็กลงนะครับแตกต่างจากอะแดปเตอร์สมัยก่อนที่ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า GaN ตัวนี้นะครับ เราไปดูตัวจริงของอะแดปเตอร์กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองสาธิตการชาร์จอุปกรณ์พวกนี้ให้ดูเลย จะเริ่มจากการชาร์จตัว โน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับที่รองรับการชาร์จแบบ พี ดี นะครับเขาจะเป็นพอร์ตแบบ ยู เอส บี Type C แล้วก็ iPad ตัวนี้นะครับที่รองรับการชาร์จ พี ดี เช่นกันนะครับ เรามีปลั๊กแบบนี้อยู่นะครับทุกคนหลายคนสงสัยว่าอ้าวเขามี ยู เอส บี สองช่องแล้วเสียบชาร์จตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ ใช่ไหมใช่ครับเพราะว่าตัว ยู เอส บี ตัวนี้จ่ายไฟแบบปกตินะครับห้าโวลต์ก็คือการชาร์จแบบทั่วไปเลยนะครับไม่มีการชาร์จแบบ power delivery ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น ยู เอส บี อันเนี้ยชาร์จโน้ตบุ๊กก็ไม่ได้นะครับชาร์จ iPad อาจจะได้แต่เป็นการชาร์จแบบช้าๆนะครับเพราะฉะนั้น เราจะมาใช้ คิว เอ หกห้า ตัวนี้ครับไปลองเสียบเลย ไฟสถานะตรงนี้ครับเวลาที่เรายังไม่เกิดการชาร์จเขาจะเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็น standby บอกให้รู้ว่ารอรับการชาร์จนะครับ เวลาที่เราจะใช้งานชาร์จกับตัว อุปกรณ์ที่รองรับ พี ดี เราต้องมีสายแบบนี้ครับนี่ Type C to Type C นะครับสายที่รองรับ พี ดี นั่นเองนี่ อันนี้เป็นสาย ของ dpower นะครับ Type C to Type C แบบ พี ดี แล้วก็สาย พี ดี จะมีอยู่สองชนิดนะครับ จะมีอีกชนิดหนึ่งก็คือแบบนี้ครับ Type C to Lightning นะครับสำหรับเสียบ iPhone นะครับ iPhone iPad ที่ยังใช้พอร์ต Lightning อยู่ ให้สังเกตง่ายๆครับ ด้านหนึ่งจะมี Type C แน่นอน แต่อีกด้านหนึ่งจะเป็นอะไร นี่เห็นไหมครับ ด้านหนึ่งก็เป็น Type C หรืออีกด้านเป็น Lightning แบบนี้ครับ สาย พี ดี เดี๋ยวเราจะไปลองเสียบชาร์จกับตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ ต้องใช้สาย Type C to Type C แกะเลย นี่ครับ เราไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เราจะเสียบด้านไหนเข้าโน้ตบุ๊ก เสียบด้านไหนเข้าอะแดปเตอร์ก็ได้ มันสลับกันได้แบบนี้เลยครับ ซ้ายขวาตัวนี้ก็พลิกได้หมดเลย เสียบกับช่อง ยู เอส บี Type C นะครับ นี่เสียบแล้ว แล้วก็อีกใบอีกด้านหนึ่งก็เสียบเข้าโน้ตบุ๊กเลย นี่ครับ เขาก็จะเกิดการชาร์จเข้าไปสู่โน้ตบุ๊กนะครับ เดี๋ยวไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนี่ครับ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์การ fast charge นะครับ นี่ เห็นไหมครับ อะแดปเตอร์ตัวเล็กแค่นี้ชาร์จโน้ตบุ๊กได้ ต่อไปเราจะไปลองเสียบชาร์จ iPad อีกตัวหนึ่งนะครับ เวลาเสียบชาร์จ iPad นะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่า iPad ตัวนี้รองรับพอร์ตอะไรนะครับ ถ้าเกิดเขารองรับพอร์ต แบบ ยู เอส บี Type C นะครับ เป็น พี ดี เหมือนกันแบบนี้ แปลว่าเราใช้สายชนิดเดียวกันเส้นเดียวกันก็ชาร์จ iPad ตัวนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเสียบชาร์จกับ iPad นะ นี่ครับ สัญลักษณ์ Fast Charge ก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ชาร์จ iPad ตัวนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ อะแดปเตอร์อันเดียวกันเห็นไหมครับ ต่อไปเราจะไปลองเสียบชาร์จกับอุปกรณ์อื่นนะครับ อ่ะ เอาสายเส้นนี้เสียบชาร์จโน้ตบุ๊กเข้าไปเหมือนเดิม fast charge มาแล้วครับ เขียวแล้ว ต่อไปเราจะไปลองเสียบชาร์จกับตัว iPad ตัวนี้นะครับ iPad ตัวนี้ยังเป็นพอร์ตแบบ ยู เอส บี แบบ Lightning นะครับ เป็นพอร์ต Lightning เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำการชาร์จด่วนนะครับ แบบ Power Delivery ต้องมีสายเส้นนี้นะครับ นี่ Type C to Lightning แบบนี้ เราก็เอาปลายสาย Type C ครับ เสียบที่ตัว อะแดปเตอร์ เอาปลายสาย Type C เสียบตัวอะแดปเตอร์ เอาตัวนี้เสียบกับ iPad มันก็จะเกิดการชาร์จด่วนขึ้นมาแบบนี้เช่นกันนะครับ เห็นไหมครับ ชาร์จ iPhone ชาร์จ iPad ยังเหลือที่ว่างอีกหนึ่งพอร์ตเห็นไหมครับ เราสามารถชาร์จพร้อมกันได้สามอุปกรณ์ในตัวเดียวเลย ถ้าเรามี อุปกรณ์ที่ยังใช้ ยู เอส บี Type A แบบนี้นะครับ ยู เอส บี ทั่วไปนะครับ Type A แบบนี้เราก็เสียบชาร์จตัวนี้ได้อีกนะครับ ชาร์จมือถืออีกหนึ่งเครื่อง เห็นไหมครับ ตัวเดียวจบเลย เห็นไหมครับ ภาพมันอาจจะดูไม่สวยนะครับ เพราะว่ามุมมองของกล้องตัวนี้มันเล็กนะครับ มันจะอาจจะดูสายยุ่งๆไปหน่อย แต่ที่กำลังจะบอกก็คือมันสามารถชาร์จอุปกรณ์ได้พร้อมกันแบบนี้นะครับ ในอุปกรณ์ iPhone iPad นะครับ เวลาเขามีรองรับการชาร์จแบบ Fast Charge Power Delivery นะครับ แต่เวลาที่เขา Fast Charge แล้วเนี่ยไม่มีอะไรบ่งบอกที่หน้าจอเลยนะครับ ไม่เหมือนพวก Android ที่เขาจะพูดว่าชาร์จด่วนโน่นนี่นั่นขึ้นมาหน้าจอ แต่เราก็สามารถรู้ได้นะครับ จากไฟสถานะอันนี้นั่นเองนะครับ ถ้าขึ้นเป็นสีเขียวมันก็คือการ Fast Charge แล้วนั่นเองนะครับ นี่ เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยคือ Fast Charge แล้ว หรือจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ Android เขาจะบ่งบอกเรื่อง Fast Charge แน่นอนนะครับ เขาจะบอกที่หน้าจอเลย อะแดปเตอร์อันเดิมนะครับ สาย ยู เอส บี เส้นเดิมเลย เสียบปั๊บนะครับ นี่หน้าจอปรากฏขึ้นมาเลย ชาร์จด่วนเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราไม่มีหน้าจอเนี่ยไม่ดูตรงนี้ เราดูไฟก็ได้นะครับ เวลาที่เขาชาร์จไม่ด่วนไฟสีน้ำเงินดูนะครับ ชาร์จปกติไฟสีน้ำเงิน พอชาร์จด่วนปั๊บไฟสีเขียวเลยเห็นไหมครับ คิว เอ หกห้า นะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้ น่าใช้ที่สุดเลยนะครับ ชาร์จอุปกรณ์ได้พร้อมกันได้หลายพอร์ต สาม พอร์ตพร้อมกัน รองรับ fast charge สารพัดเลย ถ้าเราเสียบพอร์ตเดียว Type C อันนี้ครับ เขาจะจ่าย สี่สิบห้า วัตต์ ถ้าเสียบพร้อมกัน สอง พอร์ตนะครับ พอร์ตแรก สี่สิบห้า พอร์ตที่สองจะเป็น ยี่สิบ วัตต์นะครับ ก็คือรวมๆกันแล้วเนี่ย เขาสามารถจ่ายไฟได้สูงสุด หกสิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับ อะแดปเตอร์ คิว เอ หกห้า นะครับ เขามี สาม พอร์ตจ่ายไฟเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ นี่ ถ้าเราเสียบชาร์จ พอร์ตเดียวนะครับ ยู เอส บี Type C ช่องเดียว เขาจะจ่ายไฟนะครับ พอร์ตเนี้ย สี่สิบห้า วัตต์นะครับ เราชาร์จโน้ตบุ๊ก MacBook อุปกรณ์ ไอ ที ได้อยู่แล้วนะครับ แบบ Power Delivery สี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็เราไปเสียบ ยู เอส บี Type A อีกอันนึงที่รองรับ Fast Charge สิบแปด วัตต์ ก็เนี่ย Fast Charge ได้เหมือนกันนะครับ ชาร์จ สอง พอร์ตเป็นอย่างนี้ ถ้าชาร์จ สอง พอร์ตนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ อะแดปเตอร์สารพัดประโยชน์นะครับ ขนาดเล็กชาร์จอุปกรณ์ได้สารพัดชนิดแบบนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ คิว เอ หกห้า จาก dpower นะครับ ยอดเยี่ยมมากเลย สวัสดีครับ